เราก็ขอเชื่อผู้บริหารอีกสักครั้งหนึ่ง หลังจากเชื่อมาหลายครั้งแล้วนะครับขอเชื่ออีกสักครั้งหนึ่งว่าเป้าที่เขาบอกมาเนี่ยเขาจะสามารถ บรรลุสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ได้นะครับ
เอาละครับคุณพิสุทธิ์ขยับมาที่ตัว True เพราะเดี๋ยวจะต้องไปต่อที่ดิฟนะครับมีมุมมอง ดีอย่างไรถึงได้เลือก True เป็น Top Pick ของกลุ่ม ICT ครับ
ครับก็ True งบออกมาไม่ดีนะครับแต่มีการปรับเป้าขึ้น นะครับ เราก็ขอเชื่อผู้บริหารอีกสักครั้งหนึ่ง หลังจากเชื่อมาหลายครั้งแล้วนะครับขอเชื่ออีกสักครั้งหนึ่งว่าเป้าที่เขาบอกมาเนี่ยเขาจะสามารถ บรรลุสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ได้นะครับผมว่าประเด็นของ True คือแบบนี้ละกันพูดเร็วๆ นะครับ ก่อนเลือกตั้งหุ้นอยู่8บาท นะครับ ก็เลือกตั้งได้พรรคก้าวไกลนะครับชนะหุ้นลงไปเหลือ6บาท นะครับ
ครับ
พอดูท่าทางก้าวไกลจะไม่ได้เป็นรัฐบาลหุ้นกลับมา7บาท นะครับ นั่นพูดแบบ snapshot แล้วกันนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าตลาดเขากังวลเรื่องอะไรนะครับ
ครับ
ถามว่าจาก7บาทจะกลับขึ้นมา8บาทได้ไหมนะครับคำตอบก็คือมันมีความเป็นไปได้นะครับถ้าเขาสามารถ ทำผลประกอบการได้ดีนะครับผลประกอบการดังกล่าวคืออะไรมีแค่2ตัวเอง คือ1ต้องขาดทุนน้อยลงจนถึงใกล้กำไร นะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันขาดทุนเยอะเหลือเกิน
ครับ
นะครับขาดทุนเยอะจนลูกค้าเนี่ยกลัวว่าจะต้องเพิ่มทุน นะซึ่งบริหารเขาก็บอกหลายครั้งว่าไม่เพิ่มทุนแต่ถ้าเขายังขาดทุนแบบเนี้ย คำถามทั่วไปของนักลงทุนปกติก็ต้องถามเรื่องเพิ่มทุนนะครับ อันที่2ก็คือเขาต้อง ลดงบจ่ายลงทุนเยอะๆนะครับไม่ต้องลงแล้วไอ้ 5G อ่ะ เอาเงินมาคืนหนี้มาสร้างฐานะทางการเงินให้แข็งแรงดีกว่า นะครับ ก็ถ้ากระแสเงินสดเริ่ม ขาดทุนน้อยลงก็คือเริ่มเบิร์นเงินน้อยลงเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นบวกเนี่ย2ปัจจัยเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยกลับมามีความเชื่อมั่นนะครับในหุ้นอย่าง True นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะภาพ โดยภาพรวมของอุตสาหกรรมเนี่ย มันพร้อมแล้ว ถูกไหมครับ ผู้เล่นจาก3รายเหลือ2รายนะครับ
ครับ
ราคา ARPU เริ่มยืนหรือเริ่มปรับขึ้นได้รายได้เริ่มปรับขึ้นได้นะค่าใช้จ่ายเริ่มลดลงนะครับงบจ่ายลงทุนเริ่มลดลงนะครับภาพมันพร้อมแล้วนะครับแล้วเราเชื่อว่า บน True เนี่ยที่ราคาลงจาก8บาทลงมา7บาทกับ Advance เนี่ยราคาขึ้นจาก 200ขึ้นไปเป็น220เนี่ย ถ้าเกิด True มันสามารถ deliver ได้เนี่ยโอกาสที่จะสวิงกลับเนี่ยมันน่าจะสูงกว่านั่นคือเหตุผลที่เราเลือกที่จะเชื่อ ตัวผู้บริหารแล้วก็เลือกหุ้น True เนี่ยเป็นหุ้นเด่นนะครับสำหรับปีนี้ครับผม
แม้ผลประกอบการไตรมาสล่าสุดจะออกมาไม่สวย
อืม
ก็ตามใช่ไหมครับคุณพิสุทธิ์ครับ
ใช่ครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันใช่ครับอือฮึ
นะ แหมถ้าเวลาไม่จำกัดคงได้ซักประเด็นนี้กันอีกยาวนะหลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อ True และเลือกเป็น top pick ของกลุ่ม ICT เป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับคุณพิสุทธิ์
เป้าอยู่ที่ 9.28 บาทต่อหุ้นครับ
สิ้นปีนี้นะครับคุณพิสุทธิ์
ยังเป็นตอนนี้เปลี่ยนไปสิ้นปีหน้าแล้วครับ
นะเป็นสิ้นปีหน้านะสิ้นปี 2024
ใช่ครับ 24ครับ ใช่ครับ
นะเป็นสิ้นปีหน้า9บาท28สตางค์ณสิ้นปีหน้า ขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับโปร8เดือน8ครับท่านที่สนใจครับ อยากจะเสริมปูพื้นสำหรับท่านนักลงทุนมือใหม่ครับย้ำเลยนะท่านนักลงทุนมือใหม่ท่านนักลงทุนที่ประสบการณ์ยังน้อยนะครับ แนะนำครับ Money Plus Online 001 Basic Technical โดยท่านอาจารย์เปรมสุขชลทานวานิช Money Plus Online Course 001 ราคาพิเศษโปรโมชั่น8เดือน8นะครับ สมัครราคาพิเศษ Money Plus Online 001 ได้รับสิทธิพิเศษหรือแถม นะครับเข้าไปเรียนใน Money Plus Online 004 เนื้อหาเนี่ยแมทมากมันเป็นหลักการกลยุทธ์ในการลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็ จะมีความรู้ทางด้านเทคนิคสำหรับคนเล่นรอบใหญ่ๆอ่ะ Trend Following อ่ะเล่นรอบใหญ่ๆอ่ะอันเนี้ยอยู่ใน Money Plus Online 004 แถมให้ด้วย สนใจเชิญนะครับสแกน QR Code หน้าจอนะเรียนผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด1ปี 1ปีนะครับนะเชิญได้เลยครับสแกน QR Code หน้าจอแล้วก็ตามด้วยหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ นะสนใจก็เชิญได้เลย